สวัสดีครับ พบกับการเรียนในรายวิชา สุขศึกษา และพลศึกษานะครับ กับครูบี ว่าที่ร้อยตรี Thana Bilsea ครูโรงเรียนบ้านซูโซะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม นะครับ มาพบกันในหน่วยที่สองนะครับ หน่วยที่สองที่จริงแล้วนักเรียนก็ได้เรียนกัน ในคาบที่แล้วครูบีให้นักเรียนไป อ่านนะครับ ในหน่วยที่สองในหนังสือในหนังสือเรียนนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ จากคลิปวิดีโอนะครับที่ครูบีได้สอนนะครับ หลังจากเรียนรู้เสร็จแล้วนะครับ ครูบีก็จะให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ไปทำแบบทดสอบนะครับ ผ่าน Google Form นะครับครูบีก็ จะแนบลิงก์นะครับ ไว้ใน ไลน์กลุ่มนะครับป สอง ทั้งป สองทับหนึ่งและก็ป สองทับสองนะครับ ตัวชี้วัดนะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ก็คือ อธิบายธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ได้นะครับ นะครับ ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับ ช่วงวัยต่างๆนะครับอาจจะสามารถอธิบายถึงช่วงวัยต่างๆของชีวิตมนุษย์ได้นะครับ การเกิดการแก่การเจ็บและก็การตายนะครับ ช่วงวัยต่างๆของ มนุษย์นะครับเมื่อคลอดออกมาเป็นทารก มนุษย์จะเจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลง ตามวัยดังนี้ นะครับเริ่มต้นจาก วัยทารกนะครับ ดูดอกศรนะครับนะครับดูลูกศรนะครับ มาวัยก่อนเรียนนะครับวัยก่อนเรียน นะครับก็จะมีความคล่องแคล่วนะครับ ว่องไวนะวัยนี้นะครับ ผู้ปกครองจะต้องดูแล เอาใจใส่นิดหนึ่งครับ พอวัยก่อนเรียนก็จะมาเป็นวัยเรียนนะครับเข้าสู่ มาเรียนชั้นอนุบาลหรือว่าชั้นประถม นะครับบางคนก็เข้าประถมเลยนะครับ การศึกษาภาคบังคับนะครับก็ตั้งแต่ป หนึ่ง นะครับจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ นะครับโดยบางทีไม่ต้องเข้าอนุบาลก็ได้นะครับมาวัยเรียนเสร็จแล้วก็จะเป็น วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นเนี่ยก็ตั้งแต่อายุ สิบสามปีนะครับจนถึงยี่สิบปี นะครับ หลังจากเป็นวัยรุ่นก็จะเป็นวัยผู้ใหญ่นะครับวัยผู้ใหญ่ก็จะเป็นวัยทำงานนะลูกนะ นะครับ หลังจากวัยผู้ใหญ่ก็จะเป็น วัย ผู้สูงอายุหรือว่าวัยชรา นะครับหรือว่าวัยชรานั่นเองนะครับ มาดูในวัยทารกครับ วัยทารกเนี่ยครับคือช่วงอายุตั้งแต่ แรกเกิดถึงหนึ่งปี เป็นวัยที่ต้อง ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด เพราะยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ ต่อไปครับ วัยก่อนเรียนนะครับคือช่วงอายุ หนึ่งถึงหก ปี เป็นวัยที่เจริญเติบโตรวดเร็ว เดินและวิ่งได้คล่อง มีความซุกซน ไม่ชอบอยู่นิ่ง สามารถช่วยเหลือตนเองได้บ้างเช่นรับประทานอาหารอาบน้ำ แปรงฟัน ครับมาดูวัยเรียนนะครับ อ่าคือช่วงอายุ หกถึงสิบสอง ปีนะครับวัยเรียนคือช่วงอายุ หกถึงสิบสอง ปี เป็นวัยที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ทางด้านร่างกาย มีน้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้น สามารถเรียนรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆเพื่อดูแลตนเองได้ ต่อไปนะครับ วัยรุ่นนะครับ คือช่วงอายุ สิบสอง ปีจนถึง ยี่สิบ ปีนะครับ เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโต และการเปลี่ยนแปลงทางเพศอย่างชัดเจน มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายชอบอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะครับวัยรุ่นเนี่ยจะมีก็เรียกว่า มีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ จะไม่ค่อยชอบ อ ฟัง พ่อแม่นะครับ อชอบ ไปปรึกษาเพื่อนมากกว่านะครับวัยรุ่นนะครับ ต่อไปครับวัยผู้ใหญ่เนี่ยนะครับคือช่วงอายุ ยี่สิบ ปีจนถึง หกสิบ ปี เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ มีอารมณ์มั่นคง เป็นวัยที่ต้องทำงานและมีครอบครัวครับ ต่อไปครับเป็นวัยสุดท้ายครับก็คือวัยผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าวัยชรานะครับคืออายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป สภาพร่างกายจะเสื่อมลง เดินช้า คิดช้าครับ สุขภาพไม่แข็งแรง เป็นวัยที่ต้องการความรัก และการดูแลเอาใจใส่จากลูกหลานนะครับวัยนี้เนี่ยนะครับ ต้องดูแลเอาใจใส่นะครับท่านให้มากๆนะครับ อ่านะครับนั่นเองครับ ถ้าพ่อแม่เรา แก่ชรานะครับเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่ท่านนะครับเหมือนกับท่านดูแลเรา ในช่วงที่เราเป็นเด็กนะครับเป็นเด็กทารกเป็นเด็กอยู่ในวัยเรียนนะครับ อ่านะครับ ต่อไปครับ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเกิด การแก่ การเจ็บ และก็การตายนะครับ ธรรมชาติของชีวิตเนี่ยนะครับ ได้แก่การเกิด แก่ เจ็บ และตาย ซึ่งทุกคนไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับ ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้ มาดูการเกิดครับ ลำดับแรกนะครับ เราต้องเกิดมาก่อนนั่นเองครับ เป็นวัยเริ่มต้นของชีวิต เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นของชีวิตของทุกคนนะครับ ทุกคนต้องเกิดมานะครับ จาก จากแม่ของเรานะครับ ไม่มีใครที่มาจากที่อื่นนะครับ อ่า นะครับ มาจากแม่ของเรานะครับ มนุษย์เริ่มต้นชีวิตจากการที่แม่ตั้งครรภ์ประมาณเก้าเดือนครับนั่นเองครับ แล้วจึงคลอดออกมาเป็นทารกนะครับ เรียกว่าทารกนะครับ คลอดออกมานะครับ ก็เรียกว่าวัยทารกนะครับ ต่อไปครับ การแก่นะครับ การแก่นะครับ วัยสูงอายุเป็นช่วงของการแก่นะครับ ก็คือ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ หรือว่าวัยเกษียณนะครับ มนุษย์เจริญเติบโตตามวัย คือจากทารกเป็นวัยก่อนเรียน วัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ จนถึงวัยสูงอายุ หรือว่าวัยชรานะครับ ต่อไปครับ การเจ็บนะครับ การเจ็บเนี่ยสามารถที่จะเกิดขึ้นได้กับทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนนะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกวัยนะครับ หากเราไม่รู้จักดูแลรักษาสุขภาพหรือปฏิบัติตนด้วยความประมาทนะครับ ด้วยความประมาทอย่างเช่น เราขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับย้อนกลับไปก่อนนิดนึงครับย้อนกลับไปนิดนึงครับอ่ามาเช่นนะครับขับมอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกกันน็อกและก็ไม่เคารพในเรื่องของกฎจราจรนะครับ ก็สามารถที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะตายก่อนวัยอันควรนะครับ ได้นะ ต่อไปครับ การตายนะครับ การตายนะครับ การตายเป็นการสิ้นสุดนะครับ ก็เรียกว่าการสิ้นสุด เกิดคือการเริ่มต้นนะครับ และก็สิ้นสุดก็คือการตายนะครับ การตายเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนนะครับ เราไม่สามารถที่จะ หลีกเลี่ยงได้นะครับ เป็นการสิ้นสุด ชีวิตตามธรรมชาติของมนุษย์ และเกิดขึ้นได้กับ คนทุกคน โดยมีหลายสาเหตุนะครับเช่น ความเสื่อมโทรมของร่างกายของเรานะครับเสื่อมโทรมเนื่องจากอะไร อ่าเป็นโรค นะครับเป็นโรคต่างๆนะครับเป็นโรคไตเป็นโรคมะเร็งนะครับ นะครับก็ สามารถที่จะทำให้เรา เสียชีวิตนะครับหรือว่าตายได้นะครับนั่นเองครับ อ่าหรือว่าเป็นการเจ็บ นะครับการเจ็บป่วยเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าเกิดโรคต่างๆนะครับ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุ อย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ การเกิดแก่เจ็บและตาย เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราสามารถดำรงชีวิต ยาวนานนะครับและมีความสุขได้ ด้วยการดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย และจิตใจให้สมบูรณ์แข็งแรง และทำสิ่งต่างๆ ด้วยความไม่ประมาทนะครับด้วยความไม่ประมาทนะครับ นะครับ มาดูแดงๆเนี่ยถือว่า หมายเหตุแดงๆนะครับตรงนี้การเกิดและเจริญเติบโตจนกระทั่งถึงวัยสูงอายุ รวมทั้งการเจ็บป่วยและการตายที่อาจเกิดขึ้นได้กับทุกวัยถือเป็นธรรมชาติ ของมนุษย์ทุกคนนะครับถือว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนนะครับ เมื่อ เรียนเสร็จแล้วนะครับ นะครับตอนนี้คือจบแล้วนะครับในหน่วยนี้นะครับ ครูก็ให้นักเรียนนะครับ ไปทำแบบทดสอบนะครับใน Google Form นะครับ ย้ำว่าให้ทำได้คนละหนึ่งครั้งนะครับใครทำ สองครั้งครูบีจะ เอาคะแนนครั้งแรกนะครับ ครูบีให้โทรศัพท์เครื่องนึงเนี่ย สามารถทำได้ หลายครั้งนะครับหลายคนนะครับเช่น เพื่อนเราอาจจะไม่มีโทรศัพท์นะครับก็ ทำให้ได้นะครับ ที่จริงครูบีสามารถตั้งค่านะครับให้ทำ เครื่องละ หนึ่งครั้งก็ได้นะครับแต่ว่าให้โอกาส นะครับให้โอกาสเครื่องหนึ่งเนี่ยทำได้ หลายครั้งนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับนะครับ รักษาสุขภาพนะครับปลอดภัยจาก โควิด สิบเก้า นะครับทุกคนครับสวัสดีครับ